ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ วันนี้อัปเดตวันอังคารที่ 11 ก.ค.นะครับ เวลาประมาณ7โมงกว่าๆนะครับเนาะ มาดูสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์กันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0947039341 นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะหรือจับ GPS มาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับมาวันนี้พี่ชัยจะพามาดูสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ สินค้าเข้าใหม่เพียบเลยนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะพี่ชัยก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับเนาะ ก็ คิดถึง FC ทุกคนเลยนะครับ FC ขอถามเข้ามาเยอะเลยนะครับ ว่าพี่ชัย มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะพี่ชัยก็มีเข้ามาหลายอย่างนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็จะอัปเดตให้ดูนะครับเนาะว่ามาเปิดหัวกันด้วยพวกรถปั่นก่อนดีกว่านะครับเนาะ ตัวนี้ 47 SP นะครับเนาะมาพร้อมกับอุปกรณ์ผานด้านหน้ากับผานไถนะครับเนาะ ตัวนี้รถสวยๆนะครับ เครื่องดีนะครับ ขับดีนะครับ ไม่มีหอนไม่มีไอนะครับเนาะ น้ำนะครับไม่ใช่น้ำนะไม่มีไอ FC นะครับเนาะก็สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ 47 SP นะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับเนาะเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 47 นะครับ แต่ไม่ใช่ SP นะครับ มาพร้อมกับผานด้านหน้ากับโรตารี่นะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 380,000 บาทนะครับ รถสวยๆนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็น 36 นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ผานด้านหน้ากับผานไถนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น 36 นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ผานด้านหน้า ผานไถโรตารี่นะครับ รถสวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ ไงก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น L2402 นะครับ ตัวนี้รถเพลาเดียวนะครับ ของคูโบต้านะครับ รถสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับโรตารี่นะครับ ยางก็ยังโจ๊ะอยู่เลยนะครับ เครื่องดีนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 75,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ รถปั่นสวยๆนะครับ ตอนนี้โรตารี่ก็เป็นของตาช้างนะครับเนาะ รถสวยๆแห้งๆนะครับ ยางเยิงสวยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับสนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับอยู่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับ พี่ใจก็ขอขอบคุณ FC นะครับทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับ ก็โทรสอบถามกันได้นะครับพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้าง FC ก็อย่าถือสาโกรธเคืองนะครับเนาะก็รักและคิดถึง FC ทุกคนแหละนะครับเนาะ รถสวยๆนะครับพี่ชัยฝากไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 47 SP 47 36 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะครับแต่พี่ชัยจัดไม่เป็นนะครับ FC ต้องซื้อเงินสดนะครับแล้วก็โอนเป็นชื่อ FC แล้วก็ไปจัดไฟแนนซ์เองได้เลยนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์สวยๆรถสวยๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0947039334 นะครับหรือจะไปในด้านคุณแตนนะครับ คุณแตนนะครับยาว9ศอกนะครับ คัสซีสวยนะครับสโลแยกนะครับ5เกียร์นะครับหัว PDK นะครับ ตัวนี้5เกียร์ไดสตาร์ทนะครับสโลแยกนะครับเอาเครื่องมาใส่ FC ก็ขับกลับบ้านได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับรถสวยๆนะครับหรือจะเป็นในด้านรถอีแตนชัยภูมินะครับเพลาลอยมีสโลพร้อมเครื่องนะครับยันมา TF 105นะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ พร้อมเครื่องเลยนะครับ 95,000 บาทนะครับ เพลาลอยนะครับ FC นะครับคอกสวยนะครับ นี่เพลาลอยนะครับพี่ชายพามาดูนะครับ คาสีสวยนะครับสโลพร้อมนะครับเบรกน้ำมันนะครับรถพร้อมใช้นะครับ5เกียร์ไดสตาร์ทนะครับ กระบุงกระบะสวยนะครับ สนอกสนใจนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับยังมีให้ FC เลือกชมอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ รถคุณแตนสวยๆนะครับหน้าตัดหัว PDK นะครับ หรือจะไปในด้านเครื่องดันโค้งนะครับ FC ขอมาเยอะนะครับพี่ชัยก็จัดให้เลยนะครับมาจิ้มทีละตัวให้ FC ฟังนะครับตัวนี้จะเป็นสยามคูโบต้า NC 131นะครับ พัดบวกนะครับรถสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ FC เกียร์กลางนะครับ รถสวยๆนะครับ 25,000 บาทนะครับเฉพาะโครงนะครับ สยามคูโบต้าพัดบวกนะครับหรือจะเป็นในด้าน RT 125 พัดนะครับสีส้มนะครับ FC เครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับในนิ่มๆนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับรถสวยๆนะครับ แล้วก็ติดให้พี่เอ ฟังไปทีนึงแล้วนะครับ นิ่มเลยนะครับ ตัวนี้รถสวยๆนะครับอาร์คเอิร์กยังสวยอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถอดได้รื้อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงสยามคูโบต้า NC 131 ตัวนูนนะครับ รถเดิมๆรุ่นฝาเว้านะครับ เกียร์กลางนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ ET 110 นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องบิวนะครับ เปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับ 19,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับ มาพร้อมกับบังโคลนเลยนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ RT 100นะครับ RT 100สวยๆนะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 23,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น YM กองทอง 115 นะครับ มือหมุนหน้านะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆเห็นไหมครับ FC นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับโครงสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับสนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีเครื่องมีโครงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ หรือจะเป็นในด้านสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับ โครงมีทุกรุ่นเลยนะครับ FC นะครับ มีสยามคูโบต้า มีกระทิงแดง KS มีเล็งบางนา บิ๊กจิ๋วไทเทเนียมนะครับ ลุงเพชรนะครับจักรเพชร สยามแท็กเตอร์นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จบที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามที่เดียวเลยนะครับเนาะโครงสวยๆนะครับ สยามคูโบต้าพัดบวกนะครับ เกียร์กลางนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น TF 120 DI นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ผิวขาวๆนะครับ รถสวยๆนะครับ มาพร้อมกับท่อซิ่งกองโตนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ FC ไม่ได้ยัดสปริงอะไรเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เดี๋ยวพี่ชายจะพาไปดูทีละตัวนะครับ เครื่องโครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ยันมา YM กองทอง 115 RT 110 พัดตาโตนะครับ สวยๆนะครับ ยันมากับสวยๆนะครับ สายคูโบต้าสายยันมานะครับ รีบๆเลยนะครับ โครงการนก K11 นะครับสวยๆนะครับ โครงการนก K11 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ นก K11 นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เครื่องโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ YM กองทอง 115 มือหมุนหน้านะครับ ราคาอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ เครื่อง RT 110 พัดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ สนอกสนใจมาดูชมได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้านโครงราคา 5,000 6,000 นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีไม่ต่ำกว่า100กว่าตัวแน่นอนนะครับ อัดแน่นอยู่ในนี้นะครับเนาะไงพี่ชัยก็ฝากด้วยนะครับ สายตั้งหนึ่งน้ำนะครับ แต่ถ้าไม่มีเกียร์ถอย FC ลำบากแน่นอนนะครับเนาะพี่ชัยรับรองว่าโครงราคา 5,000 6,000 เนี่ยมีเกียร์ถอยทุกตัวนะครับเนาะแต่พี่ชัยถามพี่ชัยบอกพี่ชัยราคา 5,000 6,000 มีรับประกันไหมนะครับพี่ชัยขอบอกเลยว่าตามสภาพนะครับ มันติดเครื่องมาทุกตัวนะครับเนาะ FC ก็ไปแต่งไปเติมเพื่อกำบีบบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีเกียร์ถอยก็จะลำบากนะครับ FC เนาะ พี่ชัยก็ให้ราคาตัวละ 5,000 6,000 นะครับ ขึ้นกิโลก็จะได้เท่าแล้วนะครับเนาะนี่ก็คือ YouTube ช่องรถไถคนจนนะครับ ก็จะสรรหาสิ่งดีๆ ราคาถูกๆ มาให้ FC กันนะครับเนาะพี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะครับ มาปิดไปหลายรายการนะครับ พี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้าง FC ก็อย่าถือสากดเครื่องนะครับ หลายๆที่ฝนฟ้าก็ตกกันดีนะครับเนาะบ้านพี่ชัยนี่ก็น่าจะ ไม่ตกอะนะครับ FC มืดมาทีไรก็เลยทุกทีนะครับเนาะ ก็ สงสัยจะมีคนปักตะไคร้นะครับ <laughs> นะครับเนาะพี่ชัยก็อยากให้มันตกสักครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็ตกมาแรงๆครั้งเดียวก็ไม่ตกอีกเลยนะครับ หลายๆที่ก็ชุ่มฉ่ำกันหลายๆที่ก็ไม่มีน้ำกันนะครับเนาะพี่ชัยก็คอยให้กำลังใจให้ตลอดนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้เครื่องในโครงนะครับ ก็มาดูร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามกันนะครับเนาะว่ามีสินค้าอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะพี่ชัยก็พร้อมจัดส่งทุกที่นะครับเนาะแต่พี่ชัยจะบอก FC นะตอนนี้นะครับว่าพี่ชัยไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ FC เนาะต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ พี่ชัยก็จ้างรถเข้าไปเหมือนกันนะครับเนาะพี่ชัยก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันนะครับเนาะ แต่พี่ชัยการันตีได้เลยว่าของถึงมือ FC ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าสนใจตัวนี้เครื่องตัวนี้หรือสมมติเลยนะครับ FC เดี๋ยวพี่ชัยจะอธิบายฟังว่าสมมติ FC อยู่แถว อีสานแถวใต้อะไรเนี่ยครับเนาะพี่ชัยผมสนอกสนใจเครื่องโครงตัวนี้เครื่องตัวนี้นะครับ ทักไลน์มาหาพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์ 0947039341 นะครับ พี่ชัยจะส่งรูปแล้วก็ติดเครื่องให้ดูนะครับถ้า FC ชอบปุ๊บแจ้งชื่อที่อยู่มาให้ พี่ชัยพร้อมจัดส่งได้เลยนะครับ พอพี่ชัยจัดส่งปุ๊บพี่ชัยจะตีตาไปรษณีย์ให้หรือจัดส่งทางนิ่มเอ็กเพรสมีตาให้ปุ๊บ FC ก็โอนตังได้เลยนะครับ พี่ชัยซื้อจริงส่งจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ส่งมาหลายรายการนะครับ ไงก็ขอขอบคุณ FC นะครับเนาะที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะ ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับตอนนี้ข้าวของก็เริ่มแพงแล้วนะครับข้าวนี่ก็เห็น FC เกี่ยวไปก็ได้เกี่ยวละ 9,700 9,800 เกือบหมื่นแล้วเห็นไหม FC นะครับเนาะพี่ชัยก็ ดีใจด้วยนะครับพี่ชัยก็ทำนาเหมือนกันนะครับถ้าได้ข้าวเกียร์ละหมื่นเมื่อไหร่ก็ FC ก็มาอุดหนุนเครื่องร้านทวีชัยเจริญยนต์กันบ้างนะครับเนาะพี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ FC กันนะครับ แหมพี่ชัยก็พูด คิดถึงนะครับเนาะพูดมากไปหน่อยนะครับแต่ก็ถึง FC นะครับเนาะก็ ทำไงได้นะครับเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้อัปเดตมาเป็นอาทิตย์แล้วนี่เนาะก็คิดถึง FC กันนะครับโครงสยามแท็กเตอร์นะครับเป็นโครงอัพใหม่พาใหม่นะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับเครื่อง RT 110นะครับสภาพเดิมๆนะครับหางปอนนะครับเดี๋ยวพี่ชัยจะให้ FC ดูนะครับ อาร์คเครื่องไม่เคยได้รื้อได้เปิดนะครับ RT 110นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับโครงราคา 13,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสยามแท็กเตอร์ โครงกระทิงแดง KS ช้างสยามนะครับพี่ชัยมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับราคาก็โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้าน TF 115 LM เจ้าโลกนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับเก็บสีนิดหน่อยนะครับตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับยังมีให้ FC เลือกชมอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงลุงเพชรโครงช้างสยามสิงห์สยามสยามแท็กเตอร์มุยเล้งบางนานะครับ บิ๊กจิ๋วไทเทเนียมนะครับโครงสวยๆเครื่องสวยๆนะครับยังไงพี่ชัยก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเบอร์โทร 0947039341 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นด้านนี้นะครับ เครื่องโครงมีให้เลือกให้ชมเยอะเลยนะครับ FC นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับสนอกสนใจนะครับ พี่ชัยลืมไปนะครับ FC พี่ชัยเปิดร้านกาแฟแล้วนะครับร้านกาแฟโบราณนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เนี่ยติดกับไฟแดงไทรงามเลยนะครับ สัญลักษณ์นะครับ เครื่องโครงวางบนล้อเหล็กนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมกาแฟโบราณนะครับสูตรทวีชัยนะครับเนาะพี่ชัยก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ขายถูกๆนะครับ FC แก้วละ25 บาทนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมมาชมกันนะครับเนาะ ร้านสวยๆนะครับพี่ชัยก็จัดร้านสวยๆให้ลูกสาวนะครับเนาะก็แวะมาชิมมาชมกันได้เลยนะครับ ว่ากาแฟสูตรโบราณร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ พี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆ ราคาถูกๆมาให้ FC กันนะครับ มาให้เลือกให้ชมให้ชิมกันนะครับเนาะไงพี่ชัยก็ฝากร้านกาแฟไว้ด้วยนะครับ ฝากรถปั่นด้วย ฝากเครื่องฝากโครงด้วยนะครับเนาะ ถ้าพี่ชัยทำอะไรผิดพลาดไปหรือพูดอะไรไม่ดีไปก็ ขอโทษ FC มาณตอนนี้ด้วยนะครับเนาะ พี่ชัยก็คิดถึงนะครับเนาะก็เลยพูดบ่อยพูดมากไปหน่อยนะครับเนาะ ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ